ทีนี้เหนืออีสานเนี่ยคุณผู้ชมที่บอกว่าการจราจรติดขัด
ครับ
ขอพาไปดูที่เหนือกันก่อนเลยนะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวขึ้นดอยคุณผู้ชม อยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวและแน่นอนทางขึ้นดอย การจราจรติดขัดเลยค่ะ
อืม
พาไปดูในตัวเมืองเชียงใหม่ก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมก็เต็มไปด้วยรถนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ครับ
ธรรมดาเชียงใหม่ก็รถติด รอบคูเมืองอยู่แล้วนะ
แล้วเทศกาลแบบนี้อากาศแบบนี้
แล้วเทศกาลเนี่ยโอ้อากาศดีๆแบบนี้เขาบอกว่า นักท่องเที่ยวที่มาจากต่างจังหวัดก็กรุงเทพก็น่าจะเยอะด้วยนะคะ
นี่คือรถติดไม่แพ้กรุงเทพ
การจราจรติดขัดในตัวเมืองหนาแน่นค่ะ โดยเฉพาะถนนห้วยแก้วเส้นทางที่จะไปสวนสัตว์มั่ง ไปวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารมั่ง สี่แยกรินคำซึ่งรับรถจากที่เชื่อมต่อทางหลวงหมายเลข 11 เข้าตัวเมืองไปถนนนิมมานนี่คนเก๋ๆเขาต้องไปกัน
ครับ
แถวแยกนิมมานแถว นิมมานนี่รถติดตลอดทั้งสายนะคะคุณผู้ชมปริมาณรถหนาแน่นมาก
เออ
แต่ว่าเคลื่อนตัวไปทีละน้อยทีละน้อยส่วนใหญ่ก็ติดขัดตามทางแยกเท่านั้นนะคะ นี่คุณผู้ชม ไปดูบนดอยกันหน่อยไหมคะ
ดอยอินทนนท์
ใช่
นะจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นภูเขาที่สูงที่สุดของประเทศไทย คาคล่ำด้วยนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ซึ่งพากันขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นนะครับการจราจรนี่ติดขัดทั้งวัน โดยเฉพาะ บนยอดดอยฮะ
อืม
บริเวณกิ่วแม่ปานอุณหภูมิต่ำสุดตอนเช้าเนี่ย6บางช่วงก็8
องศา
อ่า
อ๋อ
นี่ฮะคืออาจจะยังไม่ได้มีเหมยขาบ
ค่ะ
หรือไม่ได้มีน้ำค้างแข็งติดกับ
ค่ะ
ต้นไม้ใบหญ้าเห็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่นักท่องเที่ยวก็ได้สัมผัสความหนาวที่ชัดเจน
อยากจะไปหนาวที่นั่น อย่างน้อยขอให้ได้ใส่เสื้อที่ซื้อมา
นี่ <laughs> ใช่ฮะ
อยู่ในตู้นานแล้ว
มีความสุขมากตรงนี้แหละ
มีความสุขตรงนี้
ดอยอินทนนท์ดอยสุเทพสวนสัตว์เชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหแทบทุกจุดของเชียงใหม่
ค่ะสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 เชียงใหม่ก็เลยบอกว่ารถติดแบบนี้อย่าคิดว่าไม่มีอุบัติเหตุ ขับรถขับราระมัดระวังกันด้วยนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ที่สำคัญเวลาขึ้นดอยสูงก็ควรที่จะเป็นผู้ขับขี่ที่ชำนาญหน่อย
ครับ
ใช้เกียร์อะไรต้องทราบ
เพราะมันมีทางโค้งไง
นะเวลาขึ้นไปใช่ แล้วถ้าไม่ชินเส้นทางคุณไม่เคยมาก่อนอ๋อเดี๋ยวใช้ Google Map เหรอ อาจจะไม่ได้
ครับ
ใช้คนขับของท้องถิ่นนั้นดีไหม
แล้วเวลารถมันแน่นๆมันไม่ได้ง่ายนะ
ใช่จริงๆ
ก่อนเผลอๆรถโล่งๆขึ้นเขาง่ายกว่า
เวลาที่มันติดเป็นเส้นทางแล้วมันเป็นเส้นทางชันใช่ไหมคะ
แล้วมันไปออกันอยู่อะ
อ๋อใช่
แล้วเวลามันค้างอยู่ตรงเนิน
ค่ะ
สูงๆอะ
ค่ะ
ถ้ามือใหม่หรือว่าไม่คุ้นเส้นทางไม่รู้ว่าไอ้มันโค้ง มันไปโค้งอีกกี่รอบอย่างเงี้ย ก็จะวางแผนไม่ได้
รถยนต์ว่าต้องระมัดระวังแล้วนะคะ ยังมีการเตือนมาว่าให้หลีกเลี่ยงการใช้รถจักรยานยนต์เกียร์อัตโนมัติขับขี่ขึ้นดอยที่สูงชัน เพราะไม่เหมาะสมกับเส้นทางบนดอย
อืม
ก็จะทำให้ระบบเบรกต้องทำงานหนักเกินไป เพราะว่ามีสถิติการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเลยค่ะสำหรับจักรยานยนต์เกียร์อัตโนมัติแล้วขึ้นลงดอยที่ชันๆนะคะคุณผู้ชม ดังนั้นคุณผู้ชมที่ไปต่างจังหวัดกันไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนขับรถด้วยความระมัดระวังเมาไม่ขับง่วงไม่ขับแล้วก็ดูแลสภาพรถดีๆกันด้วยนะคะ
ครับ